โอ้ยทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ ใช่ก็เหมือนเด้งดึงดีว่ะ
<laughs> ต่อใหม่ได้ <laughs> เอาขึ้นมา
ไหนหันมาหน่อยดินักดับเพลิงนักดับเพลิงหันหน้ามาหน่อย พาวพาวพาวขาพาวขา พาว นักดับเพลิง นักดับเพลิง นักดับเพลิง
ในห้องอะไรเนี่ย
ไหนถ่ายรูปให้พี่ดูสิพี่ใส่ไหมพี่ใส่เหมือนเขาไหม
คุณหมอสวัสดีค่ะ โอ้ย คุณหมอตรวจอะไรคะ คุณหมอนั่งฝั่งนี้ค่ะ
คุณหมอพราวเหรอเนี่ย ว้าว
มะเขือเทศลูกนี้ เออเอาหยิบเลยหยิบเลยนี่นี่นี่เต็มไปหมดเนี่ย โอ้แต่มีข้าวโพด โอ้ยเอามาคิดตังค์นี่นี่คิดตังค์ด้วย
คิดตังค์นะคะผู้จะคิดตังค์ให้นะคะ มาค่ะมาค่ะมาคิดตังค์ค่ะ
เดี๋ยวชนนี่เดี๋ยวหันมานี่เออ แม่ซื้อกล้วยก่อนนะคะได้ไหมอ๋อเดินไปที่พ่อเดินไปจ่ายตังค์
ค่ะจ่ายตังค์ค่ะ
โอ้ โหมันมีอีกคันนึง
ว้าวนี่พราวมีอีกคันนึงพราวพราวอันนี้ไปซื้อเร็ว
เอานี่
ค่ะรถเข็นเอาเลย
เอาหยิบของใส่รถเลยค่ะเอาอีพี่จ่ายตังค์แล้วเหรอคะ
ลูกค้าร้านจะปิดแล้วนะคะลูกค้าเรา ร้านจะปิดแล้วนะรีบช็อปนะคะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ได้
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยมีอะไรบ้างอ่ะพี่ลูกมีอะไรบ้างในนั้นอ่ะ
1,200 บาทค่ะ จ่ายตังค่ะจ่ายตังค่ะ
อ๋อช็อปค่ะช้อปปิ้งค่ะหนูจะช้อปปิ้งอยู่ค่ะ ทำมาช็อปอะไรคะ เออเอาพับสี่เหลี่ยมนี่ป้านกพับจรวดให้นะ พับจรวดไหมล่ะพอจะพับจรวดไหมล่ะ
จรวด
จรวด
แม่ดูดิจรวด
ว้าว นี่ป้านกพับให้สีแดง อ่ะ
ไป
ซ่อมไง เขาซ่อมรถอยู่
ไม่ใช่น้ำสับ
ใช่มันคือนักซ่อมรถนะ
อุ้ยอุ้ย
โอเคสะอาดยังใส่แชมพูด้วยนะ ใส่แชมพูด้วย
โอเคแชมพู
เออ
Baby baby ไหม baby เนี่ย baby แม่กอด baby หน่อยนะแม่กอด baby หน่อยนะ อ่ะหนูกอดไหม
เออน่ากลัวจรวด
เอาน่ากลัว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  เอาไม่เอาเหรอ no no เหรอ
เอาขึ้นขี่เลยโอเค เห็นไหมมาขี่เหมือนกับน้องพราวเร็ว
นี่น้องฟาวขี่เนี่ยขี่ไหม
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
ว้าวน้องนี่มันสิงโตไงที่น้องดูอ่ะสิงโต
นี่แม่นั่งไงแม่นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เผาขึ้นแล้วเผาขึ้นแล้วเผาขึ้นแล้ว
กลัวกลัวกลัว
โอเค
กลัวไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เออไปไปเจ้าหมี พาไปเลยเจ้าหมี อ๋อไหนอ่ะ เจ้าหมี ไหนพาหันหน้ามาให้ป้าสิป้าจะถ่ายเจ้าหมี
หรือว่าเอามอมอมอให้
กลัวกลัวกลัว
มันไม่น่ากลัว นี่ไงป้านกรับ นู่นนู่นไปเร็วกอดอกแล้วก็ลงไปเลยเร็ว เดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะ
ชอบจริงๆเลยบอล
ดูปลานอนอยู่
เปล่านอนแล้ว
บอลนี่ลูกบอล
นี่ไงโยนบอล
บอล
ว้าว ว้าว เราขึ้นไม่ได้ มันลื่นเหรอ มันลื่นเหรอ
เราเกาะไปดิเราเกาะไปดิ
<laughs> มันลื่นลงมาเหรอน้อง
ดูพี่ก่อนดูพี่ก่อน Clear out. You have 1 minute.
เฮ้ยมันไปจริงด้วย อ้าว มันไปได้ไงอ่ะ จับปากกาเป็นหนึ่งนี้
harborland สวัสดีค่ะ ขอเชิญน้องโปรเจกต์และผู้ปกครองขึ้นทางออกเวลานี้
เล่นอะไรกัน นั่งเล่นอะไร
ไปต่อไปต่อ
เอพิว เอพิว
เอพิวนั่งเรียก
เอพิว
เอพิวมีหูหรือเปล่า เอพิว
เอพิว แปลว่า มันจะทำไปได้อีก โอ้ยทำไปเร็วจัง ไปเร็ว เหนื่อยนะ กี่บาทจ้าแม่ค้า
เดี๋ยว ยังต้องใส่นี้ด้วย
เอามาเร็ว ออกมาดิพ่อรอพ่อรอเร็ว เอามาไปก่อนเลย ไปเร็วไปเร็ว
ดึงก็ดึงก็ดึง
ไม่อยากเป็นอาชีพ แม่คะ ถูกต้องเราอยากเป็นอาชีพอ่ะ
อาชีพอะไรอ่ะ นู่นขายพิซซ่าอยู่นู่น
เราอยากเป็นอาชีพ หมอ เราอยากเป็นอาชีพคุณหมอ อาชีพ
ขายพิซซ่าเหรอจ๊ะ กี่บาทจ๊ะ
สามารถจ้า
จ้า
ไหนพิซซ่า ไหนพิซซ่าอยู่ไหน พิซซ่าอยู่ไหน
นี่ไง นี่พาอยู่นี่